พระวจนะของพระเจ้าวันนี้คือคุณสร้างแสงสว่างปฐมกาลบทที่1ข้อที่3พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่างย่อมมีความสว่าง ว่ากันว่าพระเจ้าสร้างชั้นฟ้า ทั้งหลาย และแผ่นดินในการเริ่มต้น คือ ต้นทาง และต้นเวลา พระเจ้าเป็น อิทธิปไตย ของจักรวาล ทรงสร้างบาง สิ่งจากความว่างเปล่า และเป็น ต้นกำเนิด ของสิ่งมีชีวิต ทั้งหมด พระองค์ทรงสร้างเวลาและ พื้นที่ และดำเนินไปตามกาลเวลา สิ่งที่ทำให้ทุกสิ่งในจักรวาลคือความเป็น ระเบียบเรียบ ร้อยในทุกสิ่ง โลกว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือ ส่วนลึกและพระวิญญาณของพระเจ้า เคลื่อนไหว บนพื้นน้ำ พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง และความสว่างก็มี พระเจ้าทรงแบ่งความสว่าง ออกจากความมืดพระเจ้าทรงเรียก กลางวันและกลางคืน พระองค์ทรงแยกน้ำออกจากน้ำพระองค์ทรงแยกท้องฟ้า พระองค์ทรงเรียกท้องฟ้าและ ที่แห่งเรียกว่าแผ่นดินและหลังจากนั้น3 วัน พระเจ้าทรงสร้างทะเลแผ่นดินและพืช พระองค์ทรงสร้าง ดวงดาว ดวง อาทิตย์และ ดาว ดวงจันทร์ และ ดาว พระองค์ทรงสร้าง นกและปลาพระองค์ทรงสร้างสัตว์และมนุษย์ ภายหลังจากบังเกิดพระเจ้าตรัสว่าดี พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาและ อุป ไมยของพระเจ้าพระเจ้าตรัสว่าดี ยิ่งนัก การเป็นที่ พึงใจอย่างยิ่งต่อสายตา ก็คือการ มีความ กลุ่มก่อ เรื่องการอย่างสมบูรณ์ การล่มสลายของมนุษย์หลังจากการทรงสร้างนำไป สู่แผ่นแห่งความรอดของพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงเลือกเราคือผู้ที่จะ ปรนนิบัติพระเจ้าแต่มนุษย์ส่องแสงจากส่วน ลึกของความ โกลาหล ความหวังและความมืด พวกเขาไม่ได้ ตระหนักว่างานแห่งการทรงสร้างสำเร็จแล้วไม่อยู่ในความสว่างและ หลักความมืด มากกว่า ความมืดมากกว่าการฟื้นฟูแท้จริงเพียงอย่างเดียวของ มนุษยชาติที่ตกสู่บาปคือพระเจ้าผู้สร้าง จักรวาลทั้งมวลคือ เจ้าในจะรู้และพระเจ้าตรัสว่าเราสมบูรณ์แบบโดยพระเยซูคริสต์เท่านั้นการตกสู่บาปคือการอยู่แยกจากพระเจ้าผ่านการไม่เชื่อฟังและดำเนินชีวิตใน สภาพที่ สกปรกด้วยบาปผุด เมื่อเราเชื่อฟังในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราจะไม่หลงทางแต่เชื่อในพระเจ้าอยู่ในความสว่าง และรักษา พระวจนะของ พระผู้เป็นเจ้า แต่มนุษย์กล่าวว่าการไม่เชื่อฟังเป็น ผล มาจากบาปคือ ดับการ กันดารอาหารและโรคระบาด แม้ว่าจะมอง ไม่เห็น ทั่วทั้งจักรวาลแต่น้ำก็อยู่ที่นั้นเพื่อปกป้องเรา เปิดเครื่อง ปรับอากาศแล้ว คุณจะรู้ว่า พื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ มี น้ำมากแค่ไหน คุณสามารถ ดู ปริมาณ น้ำที่ออก มาจากเครื่อง ปรับอากาศ สวรรค์และโลกเต็มไปด้วยน้ำที่ โลกเต็มไปด้วยน้ำที่ปกป้องเราในลักษณะนี้ แต่ถ้าเราไม่ชอบน้ำเราจะแห้งและตาย ดังนั้นหากคุณจากไปเพราะคุณไม่ชอบการปกป้องจากพระเจ้า คุณจะมีชีวิตที่เสียหายจะกลายเป็น ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณและสร้างให้มีผลและทวีคูณและเต็มแผ่นดิน พระแผ่นดินและครอบครองเหนือสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอย่างไรก็ตาม มนุษย์ที่ถูกสร้างตามพระฉายาและความคล้ายคลึงกันของพระเจ้า ซึ่งเป็นคุณลักษณะทางศีลธรรมและจิตวิญญาณ ไม่เชื่อฟังและไม่แสวงหาที่จะรู้พระประสงค์ของพระเจ้า พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับมนุษย์คือการที่เขาต้องการที่จะบริสุทธิ์เหมือนพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ แต่มนุษย์ทำให้โลกเป็นมลทินและเกลียดชังมรดก อย่างไรก็ตามพระเจ้าไม่ทรงยอมแพ้และต้องการหันกลับมาหาพระเจ้าและเข้าสู่ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ กินผลไม้และของดี และอยู่อย่างมีความสุข การอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าคือการมีชีวิตอยู่อย่างบริบูรณ์ในสิ่งสารพัดและความบริบูรณ์ของสิ่งสารพัด อธิษฐานค่ะ ขอบคุณที่สร้างสรรค์สิ่งสวยงามทั่วทั้งจักรวาล ขอให้ข้าพเจ้าอยู่ในความสว่างในวันนี้และมีสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ฉันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า